ร้อนนี้มีแววถึง 40 องศานะ จะให้เปิดแอร์ทั้งวันก็ไม่ไหว
ถ้าตัวเล็กไม่พอก็เอาตัวใหญ่ไปเลย
หลายคนมีตัวเล็กลองดู 55 ลิตรตัวนี้ก่อน ใช้งานง่ายแค่หมุน ตัวนี้คือพัดลมไอเย็นจาก SCE
ยังไงอ่ะ
ก็หลักการทำงานของเขาก็คือจะปั๊มน้ำขึ้นมา แล้วก็ทำความเย็นกับคูลเจลตัวนี้ซึ่งมีให้
แล้วมันใหญ่จริงปะ
ถ้าไม่เชื่อก็ดูเลย บอกเลยนะ ใหญ่สะใจใช้กลางบ้านหรือภายนอกก็ได้ เดี๋ยวทดสอบความแรงให้ดู เดี๋ยวพวกเธอดูม่านนะ เห็นไหมกระพือเลยการใส่น้ำตัวนี้จุถึง 55 ลิตรใส่ไปให้เต็มแม็กซ์นะ วิธีการใส่ก็ใส่จากด้านหลังแบบนี้ได้เลยหลายคนจะไม่เชื่อว่าตัวนี้มันใช้งานกับภายนอกจะปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ยบอกเลยไม่ต้องกลัว นอกจากปลอดภัยมอกแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยยังกันเด็กเอานิ้วแหย่ได้ด้วยนะ เขาจะมีตะแกรงบัง เอานิ้วแหย่ก็ไม่เข้าไป
ใครไม่ร้อนผม
ใหญ่แรงสะใจ ใครสนใจรีบด่วนถ้ายังเห็นตะกร้าอยู่หน้าคลิปกดเลย